โอเคครับ ทีนี้เราก็มา ต่อกันในเรื่องของการบริหารจัดการคลังข้อสอบนะครับ ก่อนที่อาจารย์ทุกท่านจะสร้างแบบทดสอบ และก็สร้างข้อคำถามในแบบทดสอบนะครับ เรามาทำความเข้าใจกับ คลังข้อสอบในตัวระบบ e-learning สักนิดนึงนะครับว่าเวลาที่อาจารย์สร้างอาจารย์ควรจะ บริหารจัดการอย่างไรนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการคลังข้อสอบนะครับ ผม เขียนเป็น แผนผังนะครับ โครงสร้างให้อาจารย์ได้ดูนะครับว่าโครงสร้างของ การสร้างนะฮะ การสร้างตัวคลังข้อสอบในระบบ e-learning นะครับ คลังข้อสอบในตัวระบบ e-learning เขาเรียกว่าตัว question bank นะตัว question bank นะครับทีนี้ตัว question bank เนี่ยนะครับ เวลาที่เราสร้าง นะเราสามารถกำหนดได้ว่า ข้อคำถามเหล่านั้น มันจะไปอยู่ใน แบบทดสอบใด มันจะไปอยู่ในรายวิชาใด มันจะอยู่ใน category ใดของ question bank นะครับ ทีนี้ไอตัว level ของ question bank เนี่ยนะครับ ถ้าอาจารย์สังเกตดูนะครับ มันก็จะมีตัว level ของมันเองนะฮะว่าตัว question bank นะตัว question bank มันก็จะแบ่งเป็นตัว question category นะครับ ซึ่งในตัว question category นะครับ โดยหลักแล้วเนี่ยมันจะแบ่งเป็นระดับที่เป็นตัว system นะฮะระดับคณะ ระดับสาขาวิชา นะครับ ระดับอาจารย์ผู้สอน ระดับรายวิชา และระดับแบบทดสอบ ซึ่งแต่ละระดับนั้นนะครับก็มี คุณสมบัติที่แตกต่างกัน นะครับ ในกรณีที่อาจารย์สร้างนะฮะกรณีที่อาจารย์สร้าง ข้อสอบหรือข้อคำถาม แล้วเอาข้อคำถามนั้นไปเก็บไว้ในตัว default system ใน default system ตัวนี้ เท่ากับว่าข้อสอบของอาจารย์สามารถนะฮะถูกนำไปใช้กับคณะ และสาขาใดก็ได้ในมหาวิทยาลัย แต่โดยส่วนใหญ่ผมก็จะไม่อนุญาตให้อาจารย์สร้าง อยู่ใน default system นะครับ ดังนั้นผมก็จะขออธิบายเฉพาะในส่วนที่ผมอนุญาตให้อาจารย์นะครับ เป็นผู้ที่สามารถบริหารจัดการและดำเนินการของตัวเองได้ นั่นก็คืออาจารย์สามารถที่จะสร้างอยู่ภายใต้ ชื่ออาจารย์เอง นะตัวอาจารย์เองสามารถสร้าง category ภายใต้ชื่อของอาจารย์ได้ นะครับ แล้วก็สามารถสร้างอยู่ภายใต้ชื่อรายวิชาของอาจารย์ นะครับ อาจารย์ต้องเป็นเจ้าของวิชานะครับ อาจารย์จึงจะสามารถสร้าง category ภายใต้มันได้นะครับ แล้วก็สร้างอยู่ภายใต้แบบทดสอบ สร้างอยู่ภายใต้แบบทดสอบ ทีนี้นะครับ การสร้าง category ไว้ภายใต้ชื่ออาจารย์ หรือภายใต้รายวิชาหรือภายใต้แบบทดสอบ มันก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ เท่ากับว่านะฮะถ้าอาจารย์ดูตรงนี้นะครับ ถ้าอาจารย์สร้างข้อคำถามไว้ภายใต้แบบทดสอบ อาจารย์สร้างข้อคำถามข้อที่1นะข้อที่ 2 และข้อที่ 3 ถ้าอาจารย์สร้างข้อคำถามไว้ภายใต้แบบทดสอบ ก็เท่ากับว่าข้อคำถามเหล่านี้จะใช้ได้เฉพาะในแบบทดสอบนี้เท่านั้น จะไม่สามารถดึงไปใช้กับแบบทดสอบอื่นในรายวิชาเดียวกันได้นะใช้ได้เฉพาะในแบบทดสอบนี้นะครับ ถ้าอาจารย์บอกว่าคำถามเหล่านี้อาจารย์เริ่มสร้างตั้งแต่บทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 บทที่ 4 แล้วอาจารย์เก็บคะแนนมาเรื่อยๆ พอถึงปลายภาคอาจารย์ต้องการเอาคำถามเหล่านั้นไปใช้ในข้อสอบปลายภาคด้วยนะฮะถ้าอาจารย์ต้องการเอาข้อสอบคำถามเหล่านั้นนะข้อคำถามเหล่านั้นไปใช้ในปลายภาค แล้วอาจารย์เก็บไว้ในแบบทดสอบ อันนี้อาจารย์จะไม่สามารถดึงข้อคำถามเหล่านั้นไปใช้งานได้ ไม่สามารถดึงไปใช้ได้ ดังนั้นถ้าอาจารย์ต้องการที่จะดึงข้อคำถามเหล่านั้นไปใช้กับแบบทดสอบปลายภาคได้ อาจารย์ต้องเอาคำถามมาสร้างอยู่ภายใต้รายวิชา ต้องมาสร้างอยู่ภายใต้รายวิชานะครับ เพราะฉะนั้นภายใต้รายวิชาอาจารย์สามารถสร้าง category ย่อยเป็น unit 1นะบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 แล้วในแต่ละบทนะครับอาจารย์ก็ไปสร้าง category ย่อยอีกว่าจะเป็น topic 1 2 3 4 5 ก็แล้วแต่ว่าในแต่ละบทอาจารย์มี topic หรือมีหัวข้อ ที่อาจารย์จะประเมินผู้เรียนในทั้งหมดกี่หัวข้อ อาจารย์ก็กำหนดหัวข้อนะครับ โดยส่วนใหญ่ผมเองก็จะกำหนดในเรื่องของหัวข้อความยากง่ายนะหัวข้อที่เป็นทฤษฎี หัวข้อที่เป็นปฏิบัตินะครับ เสร็จแล้วทฤษฎีผมก็ข้อคำถามเกี่ยวกับทฤษฎีไปใส่ไว้ใน category ที่เกี่ยวกับเนื้อหาทฤษฎีทั้งหมดนะฮะเรื่องของปฏิบัติผมก็ข้อสอบไปเก็บไว้ในภาคปฏิบัติ และภาคปฏิบัติผมก็แบ่งแยกย่อยลงไปอีก เพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์จะบริหารจัดการนะฮะถ้าอาจารย์สร้างคำถามแล้วเอาคำถามไว้ภายใต้รายวิชา เท่ากับว่านะครับอาจารย์สามารถดึงคำถามนั้นไปใช้กับแบบทดสอบอื่นๆ ในรายวิชานั้นได้นะฮะอาจารย์มีแบบทดสอบที่ 1 แบบทดสอบที่ 2 แบบทดสอบที่ 3 แล้วก็แบบทดสอบกลางภาคนะฮะแล้วก็แบบทดสอบที่ 4 แบบทดสอบที่ 5 แล้วก็แบบทดสอบปลายภาค อาจารย์สามารถเอาตั้งแต่คำถามที่อยู่ในแบบทดสอบ 1 จนถึง 5 ไปใช้กับปลายภาคได้เลย ถ้าอาจารย์สร้างอยู่ภายใต้รายวิชา นะครับ และนอกจากนั้น อาจารย์บางท่านอาจจะบอกว่า ข้อคำถามที่สร้างขึ้นมานั้นนะครับมันมีความเกี่ยวเนื่องกับวิชาอื่นที่อาจารย์รับผิดชอบในการสอนอยู่ นะครับอย่างเช่นวิชาสถิติ วิชาแคลคูลัส วิชาภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับมีการนำข้อสอบนะฮะในบางบทของวิชาอื่นไปใช้ร่วมด้วย นั้นถ้าอาจารย์ต้องการโยกข้อสอบ นะที่อยู่ในรายวิชาอื่นไปใช้กับอีกวิชาหนึ่ง อาจารย์จะต้องสร้างข้อสอบหรือข้อคำถามนั้นๆสร้างข้อคำถามนั้นๆนะครับไว้ภายใต้ชื่ออาจารย์เอง นะอาจารย์ต้องสร้างไว้ภายใต้ชื่อของอาจารย์ นะครับอาจารย์จึงจะสามารถดึงข้อสอบเหล่านี้ไปใช้ในรายวิชาอื่นได้ภายใต้ชื่อของอาจารย์ นะครับอันนี้คือตัวโครงสร้าง นะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะต้องจำให้ได้ว่า ถ้าอาจารย์สร้างแบบทดสอบแล้วก็ไปสร้างคำถามแล้วดึงคำถามมาใช้ในแบบทดสอบเท่ากับว่าคำถามนั้นจะใช้ได้เฉพาะในแบบทดสอบ ที่อาจารย์สร้างขึ้นเท่านั้น นะฮะแต่ถ้าอาจารย์เอาข้อสอบ ข้อคำถามไป ไว้ใต้รายวิชา เพราะฉะนั้นในรายวิชาของอาจารย์มีทั้งหมดกี่บทมีทั้งหมดกี่แบบทดสอบก็สามารถดึงคำถามนั้นไปใช้งานได้ สามารถดึงคำถามนั้นไปใช้งานได้ แต่จะไม่สามารถดึงไปใช้ในรายวิชาอื่น นะฮะไม่สามารถดึงไปใช้ในรายวิชาอื่นได้นะครับแต่ถ้าอาจารย์เอา คำถามไปวางอยู่ใต้ชื่ออาจารย์ ไปวางอยู่ใต้ชื่ออาจารย์ นะฮะคำถามเหล่านั้นจะถูกสามารถดึงไปใช้กับรายวิชาอื่นได้ อาจารย์สอน3วิชาทั้ง3วิชาสามารถดึงคำถามเหล่านั้นไปใช้ได้ถ้าอาจารย์เอาไปสร้างไว้ภายใต้ชื่อ อาจารย์เอง เพราะฉะนั้นการสร้าง ข้อคำถาม เราก็ต้องบริหารจัดการด้วย category ก็คือแบ่งกลุ่มมัน นะฮะอาจารย์ต้องมีการแบ่งกลุ่มนะซึ่งการแบ่งกลุ่มคำถามอาจารย์ก็ต้องเป็นคนกำหนดเองครับว่าบทที่1อาจารย์จะแบ่งกลุ่มคำถามมันกี่บทอย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่าผมแบ่งเป็นทฤษฎีกับปฏิบัติ นะทฤษฎีผมมี50ข้อปฏิบัติผมมี50ข้อ แล้วเวลาออกผมก็ดึง2ชุดนี้ออกนะแรนดอมออกไปนะครับมันรวมกัน100ข้อก็แรนดอมออกไปให้ได้50ข้ออย่างเงี้ยนะครับหรือแรนดอมไปแค่20ข้อจาก100ข้ออย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะผสมผสานกันมันก็จะคละกัน นะครับ อันนี้คือในเรื่องของการวางแผนดังนั้นเนี่ยหลังจากอาจารย์ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอาจารย์ต้องไปวางแผน นะฮะวางแผนในการสร้าง คำถาม ว่าอาจารย์จะสร้างคำถามนั้นไว้ภายใต้ แคตตากรีไหน เลเวลระดับที่เท่าไหร่นะครับเลเวลคือภายใต้ชื่ออาจารย์เอง หรือภายใต้รายวิชา หรือภายใต้แบบทดสอบ นะฮะถ้าอาจารย์สร้างอยู่ภายใต้แบบทดสอบ ตอนนี้อาจารย์รู้ความหมายแล้วถ้าวางใต้แบบทดสอบใช้ได้เฉพาะในแบบทดสอบนั้น ดึงไปใช้ที่อื่นไม่ได้ อันนี้อาจารย์ต้องจำ นะต้องจำและต้องเข้าใจมันนะฮะ หรือถ้าอาจารย์บอกว่า เอาข้อคำถามทั้งหมดไปวางใต้รายวิชา แล้วใต้รายวิชาอาจารย์มีสร้าง category ย่อย เช่น Unit 1 Unit 2 Unit 3 แล้ว Unit 1 หรือ Unit 2 ก็มีการแบ่ง category ย่อยลงไปอีกทำได้ไหมทำได้ครับ นะฮะทำได้อาจารย์สามารถทำได้แล้วก็สร้างข้อคำถามไว้ใน category ย่อยต่างๆ แล้วมันสามารถดึงไปใช้กับวิชาอื่นได้ไหม ถ้าอาจารย์สร้างอยู่ภายใต้รายวิชา ดึงไปใช้กับวิชาอื่นไม่ได้ ใช้ได้เฉพาะในรายวิชา นี้เท่านั้น นะครับ แต่ถ้าอาจารย์เอาข้อคำถามเหล่านั้นไปวางใต้ชื่อแน่นอนใช้ได้ทุกที่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมย้ำนะฮะย้ำให้อาจารย์ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าในระดับสาขาระดับคณะระดับ System เนี่ยอาจารย์จะวางไม่ได้นะครับ อันนั้นจะต้องเป็นสิทธิ์ของที่เป็นแอดมินนะถึงจะทำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เรากำหนดระดับนะการสร้าง Category ไว้ให้อาจารย์สูงสุดก็คืออยู่ภายใต้ชื่ออาจารย์เองนะครับ มันจะได้ไม่ไปปะปนกับของท่านอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ป้องกันไว้ว่า สร้างได้เต็มที่ก็คือ ใต้ชื่อของอาจารย์เอง นะครับ ถ้าอาจารย์มีข้อคำถามเกี่ยวกับในเรื่องของ question bank หรือ category ตรงนี้อาจารย์สอบถามเข้ามานะครับ ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางระดับนะฮะเลเวลต่างๆของตัว category นะครับ